สวัสดีครับบ่าวดินนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเสาร์ของวันที่ยี่สิบสองนะครับ ตุลาคมครับพี่น้องครับเมื่อนี้บ่าวดินมากเลาะขุดเบิงกิโปมนะครับตอนนี้หัวลมก็เริ่มออกแน่แล้วครับพี่น้องครับมาคนเดียวครับมื่อนี้มาเลาะเบิงกิโปมอยู่ริมเซ่คือเก่าครับ ตอนนี้บ่าวดินนั่งอยู่หิมเซ่ครับน้ำก็ไหลเอื้อยครับ หัวสีมีบ่ครับปกติฤดู หัวลมออกกิโปมก็จะลงงนขวยแล้วครับกิโปมตัวงามอยู่ครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับบ่าวดินบ่ได้ลงคลิปหลายมือครับติดงานสอบนะครับพี่น้องครับ สำหรับคอมเมนต์บ่าวดินเดี๋ยวอ่านทุกๆคอมเมนต์เด้อครับบ่าวดินขอบคุณขอบคุณกำลังใจทุกๆหม่องทุกๆบอนที่เม่นมานะครับอย่าน้อยอกน้อยใจว่าบ่าวดินตอบคอมเมนต์ซาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเม่นมาไว้แม่แพ่พ่อพ่อแม่แม่เม่นมาถามไทยนะครับบ่าวดินเดี๋ยวอ่านเบอร์ทุกๆข้อความทุกๆคอมเมนต์ครับบ่าวดินเดี๋ยวก็สินำไปตอบเด้อพี่น้องครับอย่าหลุดน้ำกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับตอนนี้บ่าวดินอยู่ริมเซ่แล้วครับ มาหอดมองขุดกี้โปมแล้วครับ หัวลมเริ่มออกมื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องผม น่าเห็นแล้วควายหนึ่งครับ หนึ่งควายครับอันจูรูเลยครับผม พี่น้องที่นี่ กี้โปมหิมเซ่ อืม พอแล้วพอแล้วพี่น้อง ที่บไดิปนหมอเศร้านี่ครับ ปาด ตัวใหญ่เลยแม่แม่ครับ โอ้ นึกว่าว่าดินหรือเอาลึกเรื่องขวดมาครับ แต้มแรกได้แล้วครับ นี่ สิบตัวกับพ่อปนแล้วพี่น้องครับ โอ้นี่สิมีบ่พี่น้อง ขวดใหม่ๆเลยครับ แต่ก็ยอมรับอยู่ครับว่าที่ผมหิมซี่นี่ โตงามอยู่ดีครับแม่ๆครับ โตงาม แต่ก็เสียกเลือกนะครับบางขวยครับ บางตัวก็คุดเลือก นั่น ว้าว ตัวไงบ่ ปาดพี่น้อง มึงไงครับ ตัวบักใหญ่เลยครับคุณน่ะ เป็นถึงได้พี่น้อง โอ้หอดเลยพี่น้องครับ โอ้ยตัวกี่โปมพี่น้อง หกใหญ่เลยครับ น้ำก็ลดลงหลายครับ กุนกี่โปมหิมเซ่เด้อครับพี่น้องผม อืมควายนึงพี่น้อง ตัวสีใหญ่บ่ล่ะครับ คุดกี่โปมอีกก็เมื่อยเติบพี่น้อง บางหูเพิ่นก็เลิกเลิกครับ บางหูก็ตื่นบาง เลยแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ ปูมเนี่ย คุณนะครับ โอ้ย ที่ได้พบปนแล้วล่ะครับ โอ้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  เงียบเงียบ โอ้แล้วครับ ซับขี้แตกบ่ต้องใส่ขี้ยาก <laughs> งานไก่สิได้พบปนแล้วไก่สิได้พบปนแล้ว ปนหนึ่งก็เอานะพี่น้อง ตัวเพิ่นใหญ่ๆพุ่นนะครับ ควายหนึ่งครับ อันจูรูไว้นี่ครับ อ้าว โอ้ย อันนี้เพิ่นบ่มีขวยด้วยครับเพิ่นปิดไว้ เพิ่นปิดอันห้องเพิ่นไว้พี่น้องผม บ่าวดินกับมาผู้เดียวครับ อากาศกะสิมืดๆในตอนเช้าๆครับ แนมหน้าแนมหลังอยู่ผู้เดียวพี่น้อง กูกี้ปมไปกับแนมข้างหน้าข้างหลังครับ เฮ้ย ปาด มาตัวใหญ่แท้ขอบคุณคุณแม่พิเศษเด้อครับทางยังซุ่มหน่อยครับเพิ่นโทรมาให้กำลังใจลูกหลานขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแม่ตัวไลนะครับ ขอบคุณแม่แม่ทุกๆหมองทุกๆบอลคุณแม่ท่องใสพี่ปอพี่เมย์พี่เหมียวด้วยครับ แล้วก็น้องชินาด้วยฮะหายไปไหนเนาะ อาดินบริส่งมาใหม่ให้เลยครับ ติดต่อไม่ได้เลยนะครับ เว้ยนี่พี่น้องคุณน่ะ ควยบางไงหนึ่งตัวเพิ่นที่ซ้ำได้ครับ เบิ่งบรรยากาศริมเซ่นะพี่น้องตอนเช้าๆ เบาดินมากคนเดียวครับ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังพี่น้องมืดมืด ครับผม ช่วงนี้หัวลมกำลังออกครับคุณยายท่องกะ ปวดปวดแน่ครับ โรคเก่าขึ้นเวลาโดนลมหนาวมาแม่เพิ่นก็สิปวดครับ อ้าวพอเลยพี่น้อง โอ้นี่บ่เลิกครับ โอ้ย ถ้าพอคือหูนี่ปุ๊บมาตัวใหญ่แท้แม่แม่จ๋าหุ่นนะ กิบโปม สวยงามมากเลยครับตัวบักใหญ่เลย ขอบคุณพี่ปอนะครับ ที่เพิ่น นี่ให้ที่น้ำใจลูกหลานมาน้องนงมาซื้อแพมเพิร์ดให้คุณยายท่องขอบคุณในหลายเด้อครับขอบคุณคุณแม่ท่องใสน้ำครับ กล้วยนี่อยู่ข้างบน เสียวได้บ่ล่ะพี่น้อง ปีนขึ้นมาหูเปิดเปิดซ้ำครับ หูเปิดขุดเมื่อไรนะครับยันเพิ่งขี่เข็บครับ โอ้ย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  กลัวแมงขี้เข็บอยู่ในหูนะครับครับ สองขวยขวยนี่เปิดเปิดขวยนี่ปิดครับ ว่าดินสิร่องกลมั้งครับ ขวยปิดขวยเปิด นางตัวเพิ่นก็ขึ้นน้ำแปวเพิ่นนี่พี่น้องผม มีหูมีแปวเพิ่นลัดไปลัดมา แยก นี่ มามาขึงเร็วแท้ มาดีแท้อยู่บนเลิกครับ นะ ตัวอ้วนๆเลยครับ นี่ว้าพอปนแล้วพี่น้อง ขัวดีๆใส่คาครับ ปนใส่อัน กินกับผักกาดหน่อย ครับ นี่ขวยหนึ่งครับ วัดใหม่ๆได้แม่ๆครับนี่ วัดมาเสานี่ครับนี่ นี่นี่นั่นถึงแล้วครับ นี่ อุ่น ตัวแบบใหญ่ครับแม่ๆครับ สวยงามมากครับ น้ำกำลังลดครับ จักหน่อยก็ได้ยกสะดุ้งครับแม่ๆ อู้เบาดินแนมเห็นขวยหนึ่งอยู่คนครับ โอ้ยขวยนี่มันขวยใหญ่สิพี่น้อง คือข้าหักใหม่เลยครับ เบาดินเสียเอาใดบ่ล่ะพี่น้องครับ มึง ขาหูได้เป็นบอลก็ถือว่าโชคดีครับ โอ้ยได้ล่ะพี่น้องมึงเนี่ย เบาดินแหงยานคุณค่าหักใหม่ครับคุณนะ ตัวบักใหญ่เลยครับ บ่สอนนี่บ่สองสาม บ่มีแม่หน่อยแม่หลวงเลยบ่ <laughs> มาคนเดียวครับ บอยบอยบอยกับไปขุดน้ำแสงก็บาวหนึ่งครับบาวดินก็มาคนเดียว เดินสายเดี่ยว อดระวังนะครับขี้เข็บ อยู่ในหูขี้โปม ขัดงาใหม่พี่น้อง นี่ ได้แล้ว ถ้าหูมันเปิดก็ระวังขี้เข็บนะครับ หัวขี้เข็บกับหัวขี้ปูมันเหมือนกันนะครับ เบิ่งที่ละตาเมาเมาคือขี้เข็บนี่พี่น้อง ว้าย ขุดไปขุดมาไปขุดหูเปิดเพิ่นนะครับ ว้าเบาดินกระไดอยู่ด้วยครับน้อง เห็นหัวขี้เข็บแดงจึงคือมันหัวขี้โปมโจกเอาบาจังแก่ งับเขานิ้วโป้หันเออให้นอนข้างอยู่สามมือกับบ่เศร้าเด้อครับ เลิกบ่ครับ บางหมองมันก็ขุดเลิกอ้าว โอ้นี่บ่เลิกซ้ำพี่น้องโอ้ตัวบักใหญ่เลยครับ อืม ตัวบักใหญ่เลยครับ ว้าวได้พ่อปนเลยเด้พี่น้อง คุณนะ ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่นะครับ รูนี่สิเลิกบ่พี่น้องครับผม บางหูเพิ่นกับบ่เลิกเด้พี่น้องครับ อุ้ย ตกใจเบิดว้าวเจอแล้วครับเจอแล้ว นี่แน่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  อ่ามาได้ใส่บักหลา อ่าบักหลามาได้ใส่ อันหมาชาวบ้านเพิ่นอยู่แถวนี่ครับเพิ่น บ่าวดินมาขุดมาหาแนวอยากแนวกินเพิ่นก็มาเล่นน้ำช่วยตลอดเลย มึงแนวกินมาให้บักหลาดอก ครับผมฟังผลวิตามินครับพี่น้องมึงเนี่ย บ่าวดินสิขามไปได้บ่น้อครับ น้ำมันคือเลือกเลยพี่น้อง น้ำก็ยังไหลอยู่ครับ แต่ว่าขวยขี้โปมฟังนั่นบ่าวดินว่าสิมีหลายครับพี่น้อง บ่าวดินสิขามไปได้บ่น้อครับ นี่ครับ อู้หูบักใหญ่โตสิใหญ่ซ้ำหูบ่น้อ ขอบคุณคุณแม่ครู่ศาสนาไล่เด้อครับ ที่เพิ่นให้กำลังใจลูกหลานนะครับ ทีมงานด้วยดีเสมอมาครับ จ้างวงหมอลำของบ่าวดินไป ล่ำไปหลองงานบุญกฐินเพิ่นครับ พอแล้วพี่น้อง พาด ตัวนี้แห้งใหญ่พี่น้องมึงนะ โอ้ อืม โอ้ยได้อยู่เด้ครับคุณนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับมาผู้เดียวมันผู้เดียวครับ ครับผม มาตุกิ ตุกิตุกิ หิวข้าวบ่ หึ ลาอยู่นี่ผู้เดียวสมบ่ลูก อืมพอแล้วครับ อ๋อตัวบักไงพี่น้อง นี่ เห็นไหม หนึ่ง ซับหูดังมาเดียวนี่ มาดมไก่ๆมันเขียดวิธีไล่ คุบได้ หมาอยู่แถวนี่แหละครับเพิ่นมา บ่าวดินเห็นบ่าวดินมาย่ำได้เพิ่นก็ แล่นมาเล่นน้ำครับ เขาจะเอามาปล่อยไว้ครับ โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับ นี่ นี่ ตัวบักใหญ่เลยครับ มันไม่แน่กินหนูได้นี่ เพิ่นว่ามันเขียดเป็นสิขุบโอ้ปลาดินหลายๆเด้พี่น้องนะ นี่ ปลาดินบ่ได้น้อยๆเด้ครับนี่ คุณน่ะ คุณบักใหญ่นี่ครับ ลบลบลบ ปาด ข้าหากใหม่เอาได้บ่เนาะพี่น้อง นี่ โอ้ย ข้าหากใหม่ครับ เอาบ่ได้ซ้ำครับ นี่ อ๋อพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ เอาดิน โอ้ เห็นจะตัวงามเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยนะครับ บางหมองก็เลิกบางหมองก็บ่เลิก มื้อนี้บ่าวโตไปเฮ็ดธุระครับ บ่ได้มาน้ำบ่าวดินครับ นี่ นี่แล้วครับ นี่ โอ้บ่าวดินได้หลายได้เหมือนพี่น้อง พูดนะครับ พูด ไปเร็วแล้วแล้วไปไป มามามา ไปไป ไปแล้วเร็ว คูณไปมองริมเส้นไป อากาศดีดีลมไม่บ่อยครับพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวดินเกิดจักหน่อยกสิกลับแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศริมเซนะครับช่วงเช้าๆของเสาร์วันที่ ยี่สิบสองนะครับตุลาคมนะครับ ครับผมนี่ น้ำก็กำลังลดนะครับจักหน่อยกสิได้ขัวเขียดซ่ายจุกปลาหักกล้วยแล้วครับ ผมพี่น้องครับบ่าวดินกสิได้กลับแล้วเด้อครับ มานี่มาลงมาสวัสดีครับด้วย อันนี้หมาอยู่แถวๆนี่แหละครับเพิ่นหลงมาเพิ่นก็อยู่น้ำแถว ตรงซ่านเซ่นี่ครับเพิ่นมีเถียงชาวบ้านอยู่นะครับ บ่าวดินมางามได้เพิ่นก็มาเป็นหมู่ครับ เพิ่นเห็นบ่าวดินมาเพิ่นก็มาเล่นน้ำครับนี่ หลานอยู่เขาบ่ เมื่อนี้ถือว่าบ่าวดินได้อยู่ครับ แมงกิโปมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับคุณน่ะพี่น้องครับ ไปปลูกเดี๋ยวปนกันครับพี่น้องครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณเด้อครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆหม่องทุกๆบอนนะครับพี่น้องปองปายนะครับ ที่มาเยี่ยมมาชมฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ เมื่อนี้มาหากิโปมพอได้อยากได้กินนะครับพอได้เอาไปปนนะครับกิโปมย่ำนี่มั่นครับพี่น้องครับ จะฝ่าถิ่มฝ่าปลากันเด้อพี่น้องน้ำรถกับสิฟ้ากันจกปลาหักกล้วยครับ หาดทรายกำลังลงครับเดี๋ยวจังหน่อยอีกจังหน่อย เขียดทรายมันกับผ้ากันมน มนดินทรายเดี๋ยวสิวัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ขอบคุณขอบคุณทุกๆแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆหม่องทุกๆบอลแม่แม่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทางลาวนะครับเอ่ยไอ้ไส้ยิ่งที่ไปสู่ชีวิตทางต่างแดนเด้อครับจากถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับขอบคุณที่เมตตาฮอยดินถิ่นอีสานเขามาเยี่ยมมาชมเล็กๆน้อยๆบ่าวดินไปลงคลิปสองมื้อแล้วครับเพราะว่าติดสอมล่ำนะครับพี่น้องครับ สอมล่ำกะ พอได้เฮ็ดควบคู่กันไปนะครับพี่น้องมีการมีงานฝากเด้อครับทีมงานหมอลำยศนาพรนาคานะครับหรือบ่าวดินพอทีมงานบ่าวบอยบ่าวโตนะครับลูกศิษย์ลูกหาเบิร์ดสุขสุขคนนะครับ บุญกสินกินท่านพี่น้องติดต่อเข้ามาได้ครับอยากให้ลูกหลานไปลองไปล่ำนะครับ เฟซบุ๊กของบ่าวดินนะครับหมอลำยศธนาพรนาคาครับพี่น้องครับพี่น้องครับไปเบิ่งเด้อมีการมีงานเอินใส่เอินหาลูกหลานนะครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ